ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ มาเริ่มต้นใหม่ดิ ยังไม่คลายสงสัยเรื่องเวลาหายเลย ใครอยู่กับน้องคนสุดท้ายคนนั้นน่าจะรู้ดีว่าไหม ตกลงน่ะอนาโตมี่ไปสวนยางกับแม่หรือไปไถนาเอาดีๆ น้ำส้มไม่ได้ดื่ม นะแต่ร้านค้าบอก เห็นสอดอกับนชพ.จริง วันหายทำไมน้ำฝนลงเบอร์ตัวเองวะ วันไปร้านค้า น้องไปเล่นหน้าบ้านใครนะ รถเฟอร์ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเรื่องนี้ ผ่านมาเจอใครบางคนแถวๆนั้น ยืนอยู่ ตำรวจเขาจะคิดเหมือนครูไหมน้า ใครออกนอกพื้นที่บ้าง หลานหายไป ไปหาหมอธรรม ถ้าย้อนกลับไปถามหมอธรรมตอนนี้จะยังจำเรื่องราววันนั้นได้ไหมนอ แล้วไอ้คนที่วันน้องหายไม่ได้ช่วยหา แต่นอนอยู่บ้านสรุปไปแทงปลาไหล ปลาไหลบนเขามันมีจริงไหม กุญแจไปหล่นบนเขางี้ สับเพร่ารีบอะไรหรือเปล่าเลยทำของตก แถมมีซองมาม่า ขวดน้ำก็มี ถุงเท้าก็มา รถแบ็คโฮก็เดินขึ้นเขา ถ้านชพ.ไปเดินเล่นแถวนั้น เก๋ๆจริงน่ะ ครูว่านะ น้องไม่เอารถนี่ไปเป็นภาระหรอก เกะกะ ว่ามะ เสื้อส้มเอ่ย กุญแจเอ่ย เอาเถอะ ถ้าวันนั้นมาถึงก็ตอบให้ได้แล้วกันว่า เส้นขนเส้นนั้นมันขึ้นเขาไปได้ยังไง เขียนเรียงความเก่งนะคะ ซึ่งผู้โพสต์รายดังกล่าวนะครับ ได้แคปภาพนะครับ ที่เป็นการโพสต์เพื่อตามหาน้องชมพู่นะครับ โดยมีข้อความดังนี้ หนูเป็นพี่น้องเอง น้องชื่อเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ชื่อเล่นน้องชมพู่ อายุ 3 ปี น้องใส่เสื้อกล้ามสีขาว ลายชมพู กางเกงกีฬา ขาสั้นสีม่วง หรือสีแดง ไม่แน่ใจว่าสีอะไร เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้า วันจันทร์ที่ 11 พ่อกับแม่ไปสวนยาง แล้วพาน้องไปซื้อน้ำแข็ง กับน้ำส้ม พอถึงบ้าน น้องบอกว่าไปเล่นดินนะ หนูก็ให้น้องไป อยู่ใกล้ๆกันกับที่หนูนอน หนูนอนแป๊บเดียวประมาณ 10 นาที ตื่นมา 9:01 น.
ไม่เจอน้อง เลยวิ่งหาน้องคนเดียว หาทุกที่ที่คิดว่าน้องจะไป แต่ก็ไม่เจอ เพื่อนหนูก็พาไปหาอีก ก็ยังไม่เจอ เลยไปถามป้า ว่าป้าเห็นน้องไหม ป้าบอกไม่เห็น ป้าก็พาไปหาน้า น้าก็โทรบอกตายายกับพ่อแม่หนูอยู่ไร่ แล้วก็มาหาน้อง แต่ก็ยังไม่เจอ บอกผู้ใหญ่บ้าน บอกชาวบ้านให้ช่วยหา จนถึงตอนนี้ 19:15 น.ก็ยังไม่เห็นน้องเลย 2 วันแล้ว ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง น้องอยู่กับใคร ได้กินข้าวบ้างไหม ไม่คิดถึงพี่เหรอ ถ้าไม่มีน้อง พ่อแม่จะอยู่ยังไง รูปล่าสุดที่ถ่ายกับน้อง คือวันที่ 6 พฤษภาคม ใจพ่อแทบสลาย พ่อเป็นลม พี่ขอโทษที่ไม่ดูแลน้องดีๆ พี่ผิดไปแล้ว ใครเอาน้องไป เอาน้องมาคืนเถอะค่ะ น้องยังเด็ก ยังไม่รู้เรื่องเลย หนูเลี้ยงตั้งแต่น้องยังพูดไม่เป็น เลี้ยงเหมือนลูก จนน้องเรียกแม่อะ ไม่เศร้าได้ไง พ่อรับไม่ได้ที่น้องหายไป พ่อบอกว่าอยู่กับแม่2 คนได้ไหม ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ที่ผู้โพสต์รายนี้ได้แคปมานะครับ ก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งมาคอมเมนต์ต่อนะครับว่า ทางบ้านก็ออกตามหาน้องอยู่บริเวณแถวหมู่บ้าน ทั้งทางน้ำและป่าเขา วันนี้ก็วันที่2แล้วค่ะ ยังไม่เจอน้องเลย สงสารน้องไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เด้ออีลาชมพู่เอ้ย ซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์จากผู้โพสต์รายเดียวกันนะครับ ที่ได้โพสต์ตามหาน้องชมพู่ไว้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ หมอปลา คุณจิรพันธ์เพชรขาว มือปราบสัมภเวสี เปิดใจกรณีที่ญาติบางคนของป้าแตนออกมาแฉหลายเรื่อง เช่น เรื่องราวที่ป้าแตนให้เงินพ่อแม่ใช้ หมอปลามองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะก่อนหน้านี้ตัวลุงพลโดนญาติบางคนนั้นใส่ไฟมาเยอะอยู่แล้ว ดังนั้นอยากให้ญาติที่ออกมาแฉ ไปให้ข้อมูลกับตำรวจที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่จะดีกว่า หมอปลาบอกอีกว่า เรื่องออกมาแฉแบบนี้น่ะไม่ใช่เรื่องใหม่ ญาติอีกฝ่ายพยายามให้ร้ายลุงพลป้าแตน อยากบอกว่า เอาหลักฐานไปให้ตำรวจดีกว่ามานั่งแฉคนอื่นนะ เอาเวลาโพสต์คลิปไปร้องเรียนกองปราบปรามก็ได้จะเกิดประโยชน์มากกว่า ก่อนหน้านี้มีสื่อบางช่องพยายามให้ลุงพล ได้คุยกับญาติของฝั่งป้าแตนต่อหน้านักข่าวแต่ตอนนั้นญาติของฝั่งป้าแตนปฏิเสธไม่ยอมคุย เรื่องราวเหล่านี้ต้องคุยกันต่อหน้าไม่ใช่มาเก่งลับหลังไม่ใช่มาแทงข้างหลังกัน มาพูดกันต่อหน้าว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่เป็นความจริงจะได้อธิบายสังคม ให้รับรู้ อยากฝากบอกว่าเอาเวลานั่งแฉ ไปนั่งหาข้อมูลทางคดีจะดีกว่า สำหรับคนพวกนี้ไม่มีอะไรเก่งแค่นี้อย่าเก่งเลยไปหาวัตถุพยานหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่หรือไปร้องเรียนหน่วยงาน อย่าให้คดีนี้เงียบ น่าทำมากกว่ามานั่งบอกเรื่องหนี้ค่าปุ๋ย ตนเห็นใจ ลุงพลกับป้าแตน อยากเป็นกำลังใจให้แต่ทั้งสองคนน่ะคงชินตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าว แต่ถ้าอยากแฉ ให้มาแฉหมอปลาแบบนี้ถึงจะมันกว่าพร้อมทิ้งท้ายว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากคนแรกบอกว่าหมอปลาเริ่มแรกเลยใจถึงใจกล้าช่วยลุงป้ามาจนทั่วโลกนั้นรู้ ลุงถึงมีคนรักมากมายรักนะจุ๊บจุ๊บคนต่อมานะครับบอกว่า อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้บักตอคนต่อมานะครับบอกว่าตอมืออิจฉาลุงพลและป้าแตน คนต่อมานะครับบอกว่า ตอนที่ป้าลุงลำบากตายายพี่น้องมีใครยื่นมือมาช่วยแกบ้างไหม พอ ลุงกับป้าเริ่มมีตังมองเห็นความสำคัญของลุงป้าคนต่อมานะครับบอกว่า เขาจะให้เงินหรือไม่ให้เงินก็เรื่องของเขานะ ตอนไม่มีน่ะใครมาเหลียวแลบ้างคนต่อมานะครับบอกว่า ฉันก็เคยโดนนะ ฝากเงินน้องน่ะส่งให้พ่อแต่กลายเป็นเงินน้องที่ส่งให้พ่อน่ะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ในส่วนของผบ.ตร.ในวันที่แถลงนะคะยังคงจำกันได้เนาะ เหมือนลากบางคนมาตบโชว์ คำพูดท่านมีน้ำหนักแน่นอนความรู้สึกก็ไม่ได้แยแสด้วยซ้ำแถมฝากคำว่าให้นั่งเครียดนอนเครียดต่อไปแล้วคิดหรือคะว่าท่านจะไม่มีคนในใจ อ้อลืมบอกไป ยังมีอีกทีมนะกำลังจะลงไปเดือนธันวานะคะ อดใจรอนิดนึง ไม่เงียบไม่แขวนไม่ทิ้งยังคงทำงานทุกวันหนูจะไม่ตายฟรีนะลูกหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพันแปะแปะซึ่งผู้โพสต์รายดังกล่าวนะครับได้โพสต์ภาพประกอบนะครับซึ่งเป็นข้อความดังนี้ กรณีลุงพลยืนยันว่าเนื่องจากได้ระบุไปแล้วว่าพยานหลักฐานยังไม่เพียงพอจึงไม่สามารถบอกได้ว่าสงสัยใครหรือไม่สงสัยใครส่วนกรณีที่ถามว่าลุงพลเป็นจำเลยสังคมต้องถามว่าใครให้ตำแหน่งนี้ ตำรวจไม่เคยชี้ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัย ใครเอาตำแหน่งนั้นไปให้เขาก็ต้องกลับไปถามว่า ทำไปทำไมมีวัตถุประสงค์อะไร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากคนแรกบอกว่า อีแม่ก็บ้วยไปทางตำรวจ บอกว่าตำรวจบอกให้พูดทางตำรวจตบอีแม่เพี้ยตำรวจบอกไม่ได้บอกให้พูดคนธรรมนะครับบอกว่าตัวเองนั่นแหละระวังนะจะโดนเขาแกงน่ะเงินบางทีก็ ซื้อความจริงได้เหมือนกันฮิฮิคนธรรมนะครับบอกว่า เจ๊เอาข่าวมาจากไหนคนธรรมนะครับบอกว่าความลับทางราชการคนธรรมนะครับบอกว่าอีเจ๊นี่มึงเป็นกิ๊กตำรวจเหรอรู้ไปหมดคนธรรมนะครับบอกว่ารู้มากกว่านี้แต่ไม่พูดเดี๋ยวโดนยิงเฟซคนธรรมนะครับบอกว่าไปคุยกับกูนอกรอบนะเจ๊คนธรรมนะครับบอกว่าเคได้ คนธรรมนะครับบอกว่า อีก1 เดือนถึงจะมาโถโถโถ ถ้าเป็นเขตตากแดดนะคงจะแห้ง เหลือแต่หนังแล้วล่ะ คนธรรมนะครับบอกว่า เอาหน้ารอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคนธรรมนะครับบอกว่าบางคนจะได้รู้ก่อนตายก็ไม่รู้ คนธรรมนะครับบอกว่าช้อย เจ้านายมึงน่ะน่ารักมากนะมีข่าวมาพอให้ชื่นใจคนธรรมนะครับบอกว่า แน่นวลจ้า คนธรรมนะครับบอกว่า ไหนอีแม่บอกว่าตำรวจบอกให้สงสัยพี่เขยเพราะเป็นแผนแต่ตำรวจน่ะบอกไม่ได้บอกเฮ้ยเข้าทางละสิดิ้นกันใหญ่เลยคนธรรมนะครับบอกว่า แม่หรือเปล่าแม่ไม่น่ารักหรือเปล่า